ครับสวัสดีครับผมวรพลนะครับก็วันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงดวงตานะครับก็คือตัวนี้ครับตัวนี้อาหารเสริมบำรุงดวงตาคือตัว Target ครับผมตัวนี้เองนะครับลูกค้าตอนนี้ของผมเองบอกได้เลยครับว่าขายดีมากๆครับมี เอ่อมีออเดอร์ทุกๆวันนะครับมีการโทรมาสั่งเข้ามาแล้วเราหลังจากนั้นนะครับเราไม่ได้เพียงแค่ขายสินค้าแล้วเราทอดทิ้งลูกค้านะครับเราก็จะมีการติดตามผลโทรสอบถามว่ากินอยู่เป็นอย่างไรบ้างครับก็มีหลายคนครับอย่างเคสของผมก็คืออยู่เคสหนึ่งซึ่งเป็น วิกฤตนะครับแก มองภาพไม่ชัดแล้วครับถึงก็ต้องที่ต้องผ่าเลนส์ตามใหม่นะครับค่าผ่าอยู่ที่ เก้าหมื่นถึงแสนกว่าบาทหลังจากที่แกได้กินตัวนี้ครับไปแค่ประมาณสามเดือนนะแกกลับมามองเห็นอีกครั้งและชัดเจนมากนะครับจากปกติจะขับรถไม่ได้เลยนะครับตอนนี้แกขับรถได้แล้วและอีกเคสหนึ่งครับเป็นพระครูครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับก็โทรมาครับมีอาการตาพร่าตามัวมองภาพไม่ชัดแล้วก็มีอาการของเบาหวานขึ้นตานะฮะผมก็ได้แนะนำตัวนี้เข้าไปก็หลังจากติดตามผลประมาณหนึ่งอาทิตย์ท่านพระครูบอกว่าดีมากๆเลยแล้วก็เรียกว่ามองภาพชัดขึ้นครับผมแล้วก็อีกเคสหนึ่งก็นี่ก็เป็นพระเหมือนกันพระสุเทพครับอยู่ที่ วัดบ้านไร่ครับที่จังหวัด จังหวัดโคราชครับก็โทรเข้ามาครับสอบถามว่า ตัวนี้เป็นแบบไหนผมก็อธิบายให้ฟังท่านพระสุเทพนี่ก็เป็น ตาพร่าครับอายุห้าสิบหกมองไม่ชัดเหมือนกันนะฮะหลังจากนี้ครับได้กินตัว Target นะครับเข้าไปแค่สองอาทิตย์นะครับได้ติดตามผลกันพระสุเทพบอกว่าดีมากครับ แล้วก็กินแล้วก็ถือว่ามองชัดขึ้นชัดเจนกว่าเดิมนะครับถ้าท่านใดนะครับมีปัญหาในเรื่องดวงตานะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมยินดีให้ข้อมูลนะครับผมวันนี้พบกันแค่นี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับครับสวัสดีครับ